หากคุณกำลังหาร้านเติมเกมคุณภาพ ผมขอแนะนำ Richman Shop การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามกว่า 300,000 คน เติม Roblox ด้วยบัตร Roblox Gift Card ได้ในราคาถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน หรือช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการรับเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือว่าเติมเงินสุดคุ้มให้เราไปเติมเองได้ อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop เลย ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอโทษขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับที่ผมนั้นหายไปประมาณ 1 สัปดาห์เต็มๆนะครับหลังจากช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะคือหยุดยาวสงกรานต์เนี่ยผมก็ได้กลับต่างจังหวัดนะครับแล้วหลังจากที่กลับมาเนี่ยก็ได้ป่วยนะครับใช่ครับผมก็เพิ่งหายนะตอนนี้ก็เลยมาสักวันอังคารเลยนะครับหลังจากที่ผมดูเลเวลตัวเองเนี่ยผมก็เพิ่งนึกออกเว้ยว่าตอนนี้เลเวลผมนั้นแบบไปไกลอยู่นะไปไกลมากเลยนะครับจนมันสามารถสร้างของหินแล้วก็ของเหล็กบางชนิดได้แล้วนะครับนี่ผนังเหล็กอุ๊ย ตอนแรกที่ผมเข้ามาเล่นคือผมขุดหินไม่เป็นใช่ไหมผมก็เลยถามคุณผู้ชมเนี่ยว่าหินเนี่ยมันขุดยังไงคือขุดหินทั่วไปแบบเนี้ยคือมันขุดไม่ได้เว้ยคือเราต้องมาขุดหินที่มันเป็นก้อนแบบนี้นะครับเนี่ยก้อนที่มันต่างจากพวกนะแบบนั้นนะครับคือผมไม่แน่ใจนะครับว่าอุปกรณ์เราเวลาระดับมันสูงขึ้นแล้วเวลาขุดเนี่ยมันจะยิ่งได้เยอะขึ้นหรือเปล่านะเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะใช้ที่ขุดเหล็กขุดหินก้อนนี้แล้วกันนะสำหรับคืนนี้เราก็มาลงเหมืองกันดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ หวังว่า มันไม่มีตัวอะไรแปลกๆมาในเหมืองนะ โอเค ผมไม่อยาก night vision ตกเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ผม เสียงมันอยู่บนหัว ตอนนี้ผมยังเงินไม่พอซื้อ night vision อันต่อไปอะนะ101นะครับ night vision ผมได้ไปฟาร์มนอกรอบมาด้วยนะครับหินผมก็เลยมี288ไม้127แล้วก็เหล็กอีก76นะเพราะงั้นคือวันนี้บ้านเราต้องสวยครับบ้านเราต้องสวยอย่างแน่นอน
The next day.
คือผมจะไม่สร้างแถวนี้เลยกันเนี่ยผมจะไปสร้างตรงที่ที่มันตกปลาได้ด้วยแล้วกันนะคือตรงนู้นเนี่ยมันมีแม่น้ำอยู่เว้ยผมจำได้ ตรงนี้ตรงหาดทรายตรงนี้เลยแล้วกัน ก่อนอื่นเลยก็ต้องสร้างโทเทมขึ้นมาก่อนนะครับสำหรับคุณสมบัติของเจ้านี่เนี่ยตอนแรกผมก็ไม่รู้เว้ยผมไปถามคนในเซิร์ฟเอานะครับคนในเซิร์ฟบอกว่าถ้าเกิดเราปักโทเทมไว้เนี่ยมันจะไม่มีใครสามารถมาวางของใกล้ๆพื้นที่เราได้นะเพราะงั้นผมก็จะสร้างบ้านได้อย่างอุ่นใจอะนะว่าจะไม่มีใครมากวนเราได้อย่างแน่นอนครับหลังจากที่ผมสร้างท่าเรือเสร็จแล้วเนี่ยผมมีความคิดว่าผมจะเอาประตูเนี่ยเอาไว้ตรงนี้นะครับคือเวลามีคนมาบ้านเราถ้าเกิดเราไม่เปิดประตูตรงนี้ให้เขาเนี่ยเขาก็จะไม่สามารถเข้าบ้านเราได้นะเขาก็จะตกน้ำลงไปเนี่ยเพราะงั้นคือเราต้องสร้างประตูหินไว้ตรงนี้นะ โอเคโอ้โห มันใหญ่ไปปะวะ คือประตูนี้มันเป็นของที่เราคราฟขึ้นมาเพราะงั้นเราสามารถเปิดได้แค่คนเดียวนะครับไม่ต้องห่วงไปนะคุณผู้ชมว่าจะมีใครมาเกรียนบ้านของเรา
Later.
สิ่งหนึ่งที่ผมขาดอยู่ตอนนี้แล้วผมก็ต้องการมากๆก็คือไม้เว้ยเพราะงั้นคือเรามาตัดไม้กันก่อน ผมเพิ่งเริ่มไปเจอหัวข้อนี้เว้ยคุณผู้ชมนี่ Windows Stone ครับก็คือมันมีกำแพงสำหรับเป็นหน้าต่างด้วยนะเพราะงั้นคือผมจะทุบกำแพงนี้ทิ้งแล้วกันนะโอเค ทุบมันออกไปครับอุ้ย เมื่อกี้ อุ้ยอุ้ยคุณผู้ชมเห็นมันไหมเห็นไหมเห็นไหมผมจะพยายามไม่มองมันตรงๆนะครับเห็นปะเห็นปะ
The next day.
ตอนนี้ผมกำลังมีความคิดว่าผมจะเอาไอ้เจ้ากำแพงหินเนี่ยมาทำเป็นพื้นนะครับเพราะถ้าเกิดผมคราฟไม้พาเลทแต่ละอันเนี่ยคุณผู้ชมดูดิคือเราต้องเรียงไม้พาเลทประมาณกี่อันนะ8 อันปะถึงจะใหญ่เท่าเนี้ย <laughs> เพราะงั้นผมใช้หิน25 อันเนี่ยครับเพื่อมาสร้างกำแพงแล้วก็สร้างเป็นพื้นดีกว่านะ ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมแค่นี้พื้นบ้านของเราก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับ
15 minutes later.
ตอนนี้กำแพงบ้านของเราก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วไม่มีใครสามารถเข้าบ้านเรามาได้อย่างแน่นอนเนี่ยถ้าเกิดเราไม่เปิดประตูให้เขาอะนะ โอเคปิดไว้ <laughs> แล้วเราก็สามารถส่องได้ด้วยนะครับ SCP อยู่ไหนหน้าอะไรประมาณเนี้ยแต่คือหลังคาเนี่ยเรื่องของหลังคาผม จะเอาไงดีนะ คือทำไมมันดูเหมือนแบบ ไม่ได้เลยว่าหลังคาเนี่ย <laughs> คือมันไม่ได้แบบเนี้ยหลังคาแบบนี้คือใครเขาจะไปอยู่กันวะเนี่ย
สวัสดีครับ
ไม่นะแม่หนูแม่หนูอย่าเข้ามา คือตามจริงแล้วเนี่ย SCP มันก็ปีนเข้ามาไม่ได้นะถ้าเกิดผมเอารั้วนะครับวางไว้ตรงนี้1อันแล้วก็ตรงนี้1อันเนี่ยคือมันปีนเข้ามาไม่ได้เว้ยงั้นเราก็ไม่ต้องสร้างหลังคาแล้วกัน เดี๋ยวคือผมวางโทเทมแล้วไม่ใช่เหรอวะเฮ้ย แกทำให้ฉันดูแย่จัดๆเรื่องโทเทมที่ฉันโม้ไว้แล้วก็เรื่องความปลอดภัยของบ้าน <laughs> คือ มันสร้างบันไดมาอันเดียวแล้วมันก็ปีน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  <laughs> กระโดดจึง <laughs> เข้าบ้านกูได้เลยแหละ แต่ผมเชื่อได้เลยนะครับว่าไอ้หนุ่มนี่มันวางของไม่ได้แน่นอนเพราะผมย้ายโทเทมเข้ามาในบ้านแล้วยังไงล่ะ ไอ้หนุ่มนายวางของไม่ได้สินะต่อมาเรามาคราฟคบเพลิงกันดีกว่านะครับผมมีแผนว่าจะทำเป็นคบเพลิงอะนะอุ๊ย บ้านนกด้วย คือไม่รู้คุณประโยชน์ของมันนะครับแต่ว่าคราฟออกมาก่อนแล้วกัน <laughs> คือชื่อมันดูน่ารักดีนะครับเอาตั้งไว้ตรงหน้าต่างเลยปล่อยให้หนุ่มนี่มันงงไปแล้วกันนะครับว่าทำไมฉันวางของไม่ได้กันนะ เพราะนายติดโทเทมฉันยังไงล่ะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ทั้งไอ้หัวเบคอนทั้ง SCP ทำไมมันทำให้บ้านผมดูแย่จังวะคือผมตั้งใจจะกันไม่ให้มันเข้ามาในบ้านได้แต่คือเกิดในบ้านเลย คือ วาร์ปมา spawn ในบ้านเลยนะครับไอ้บ้านั่นคือการ SCP ก็เข้าไปเกิดในบ้านการคนบุกรุกคนก็คาบบันไดแล้วก็ปีนเข้าไป <laughs> สรุปว่าบ้านหลังนี้คือมันกันอะไรไม่ได้เลยนะครับคุณผู้ชม
The next day.
คือไม่รู้ว่าเจ้าหีบเนี่ยมันจะสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่านะแต่ว่าผมจะลองคาบมาวางดูก่อนโอเคอุ้ยได้ด้วยแล้วคือเราก็เปิดได้อยู่คนเดียวป่ะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองเปิดหีบแล้วก็ใส่มันลงไปดูแล้วกันนะ มันใส่ได้จริงเฮ้ยอย่างนี้กันคนแบบมาขโมยของได้เลยเนี่ย ปิดไว้เออสวยแล้วก็เปิด ของยังอยู่ว่ะกุ้ง lobster เรายังอยู่เนี่ยครับ
Later.
ตอนนี้ผมก็ได้อาหารมาจำนวนหนึ่งแล้วนะครับมีโดนัทอยู่3ชิ้นวางเข้าไปแล้วก็พิซซ่านะครับ2แฮมเบอร์เกอร์3แล้วก็น้ำ1 กล่องเสบียงของเราคือแบบเยอะจะจัดปิดเปิดอาหารไม่หายว่ะเอาว่ะแค่นี้เราก็มีชีวิตอยู่รอดในเกาะแห่งนี้ได้อย่างสบายแล้วเนี่ยครับ สำหรับค่ำคืนนี้มันก็ไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับสำหรับบ้านสุดแสนจะปลอดภัยของเรา SCP เข้ามาเกิดอยู่ข้างในบ้านคนปีนบ้านเข้ามาแล้วก็กระโดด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 เข้ามาอยู่ในบ้าน <laughs> ปลอดภัยสุดๆงั้นผมก็ต้องขอจบไว้ที่ตรงนี้แล้วกันนะครับสำหรับบ้านหินสุดแสนจะปลอดภัยของเรานะ <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรจะเป็นเกมอะไรหรือว่าคุณผู้ชมอยากให้ผมมาสร้างบ้านอะไรเนี่ยคุณผู้ชมก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะหรือว่าคลิปหน้ามันอาจจะเป็นบ้านเหล็กก็ได้นะครับคือบ้านเหล็กมันอาจจะดีกว่าบ้านไม้ก็ได้นะ <laughs> คือผมจะพยายามสร้างไม่ให้คนปีนเข้ามาได้นะครับคุณผู้ชมขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมากนะครับที่ติดตามมารับชมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปแล้วฝากถึงไอ้พวกที่ทำให้บ้านฉันดูแย่ด้วยนะไว้เจอกันใหม่ครับ